คลิปเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมคุณคฑาเทพเคยให้สัมภาษณ์ว่านายกแก้ปัญหาไม่ผ่านกลุ่ม 16 จะโหวตคว่ำนายกลบคลิปไปได้เลยไม่ใช่แล้วถูกต้องไหมฮะ เข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่า เย็นเมื่อวานกลุ่ม 16 เข้าบ้านป่ารอยต่อไปคุยกับลุงป้อม
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ำๆหน่อย ก็รวมกลุ่มกันก็เคลื่อนย้ายต่อไปที่ร้านอาหารเพลินวิภาวดีไปคุยกันเอง
ไปคุยกันเองปาร์ตี้กันเอง
คุยกับลุงป้อมอย่างไรคุยกันเองว่าอย่างไรเราจะไปกันที่
ค่ะ เราจะไปกันที่คุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ในฐานะที่เป็นเลขานุการกลุ่ม
คุณ เลขา
16
ใช่ค่ะคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลนะคะเมื่อวานก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปถามกันตรงๆสรุปสุดท้ายออกมายังไงเนี่ยเอาให้ชัดๆคนเขาก็พยายามจับตาสังเกตกันอยู่
สักครู่หนึ่ง
ว่าอย่ามวยล้มต้มคนดูนะอย่าแทงกั๊กนะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่คุณคฑาเทพนะครับ
ใช่ค่ะในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทยสวัสดีค่ะคุณคฑาเทพค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวต่อสายเข้ามาอีกรอบนะคะคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลค่ะเลขานุการสสของกลุ่ม 16 เขานะคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่ค่ะต่อสายกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทย ต้องอ่านให้ครบเพื่อชาติไทย
พรรคเพื่อชาติไทย
ใช่ค่ะคุณคฑาเทพ
เพื่อชาติเฉยๆไปเดี๋ยวคุณยงยุทธติยภัยรัตน์จะเคือง
มาเขกหัวเอาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะ ก่อนหน้านี้คุณคฑาเทพเองก็ออกมาพูดเองคุณดนัยจำได้ไหมนายกแก้ปัญหาไม่ผ่านกลุ่ม 16 จะโหวตคว่ำนายก ยังจำได้อยู่เลยว่าวันนั้นพูดแบบนี้แล้วเมื่อวานไปเจอลุงป้อมแล้วเนี่ย ว่ายังไง
วันก่อนแกนนำของกลุ่ม 16 สองคนก็พูดไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุณคฑาเทพบอกว่านายกแก้ปัญหาไม่ผ่านกลุ่ม 16 จะโหวตคว่ำนายก
ใช่ค่ะแต่
พีรวิทย์แกนนำอีกคนบอกว่ากลุ่ม 16 จะโหวตให้ความไว้วางใจแค่ 3 คนประยุทธ์ประวิตรและก็สุชาติคนอื่นๆเช่นอนุพงศ์อาจคว่ำ
3 คน ไปกันที่คุณคฑาเทพเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปกันที่ คุณคฑาเทพฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คุณคฑาเทพครับเมื่อวานเข้าบ้านป่าลอยต่อไปคุยกับลุงป้อมทำไมใช้เวลาสั้นจังเลยเห็นบอกว่าคุยกันแค่10
10 นาที
กว่านาทีเท่านั้นเองเหรอ
ใช่ครับใช่ครับประมาณสัก 10ไม่เกิน10
10 กว่านาที
นาทีฮะ
ไม่เกินด้วยอ่ะ
อุ้ย
แล้วได้คุยอะไรยังไงจับเนื้อจับหนังอะไรได้ขนาดไหน
10 นาทีคุยอะไรกันนะ10 นาทีคุยกันทำไมสั้นจัง
ไม่มีอะไรกรณีพิเศษฮะแล้วก็ ลุงป้อมก็ไม่ได้มีการกำชับอะไรเป็นกรณีพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับ
อ้าว
อ้าวที่บอกกำชับให้โหวตอ่ะ
ก็คืองี้ ลุงป้อมก็เรียกพวกเราไปคุยด้วยปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆถึงเวลาจริงๆคุยกันแค่10 นาทีจึงแปลกใจว่า
ไม่ถึง
คุยอะไรกันแค่10 นาที
ใน10 นาทีนั้นเนี่ยฮะ
มีอะไรคะ
ที่จะเข้าเนื้อหาจริงๆก็น่าจะมีแค่ประมาณสักไม่เกิน5 นาที
อุ้ย
ไม่เกิน5นาที
เนื้อหา5 นาที
นะครับ
คุยอะไร
อีก
<laughs> คุยอะไร
ครับ ก็น่าจะเป็นรูปแบบของการ
ถ้างั้น
ท่านก็พยายามที่จะเรื่อง คะแนนโหวตอะไรประมาณนี้นะครับ
โอเคโอเค
แต่ท่านไม่ได้ลงในรายละเอียดว่า รัฐมนตรีแต่ละท่านต้องได้ยังไงยังไงอันนี้ไม่มี
โอเค โอเคถ้าเช่นนั้น
นะไม่มีการกำชับกรณีพิเศษฮะ
ถ้าเช่นนั้นนะเนื้อหาสาระมีไม่เกิน5นาทีเข้าสู่เนื้อหาสาระลุงป้อมพูดอย่างไรกับพวกเราบ้าง
ใช่ครับ
5 นาทีนั้นอะ
ไหนลองไล่ฟังแกพูดอย่างไร
ท่าน ก็มองถึงเสถียรภาพรัฐบาลนะเรื่องการคะแนนโหวตต่างๆนี่นะครับ ท่านก็พยายามที่จะให้พยายามช่วยกันนะครับช่วยกัน
ห้า
แต่ไม่ได้ไปโฟกัสว่า แต่รัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยต้องเป็นอย่างไร
โอเค
นะครับไม่มีการโฟกัสใดๆทั้งสิ้นนะมีแต่ขอความร่วมมือกันนะครับ
โอเค โอเคเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้ถ้างั้นผมสรุปเป็นประเด็นจะอย่างนี้ใช่หรือไม่ประเด็นที่หนึ่งลุงป้อมบอกว่าให้ช่วยกันหน่อยประเด็นที่สองลุงป้อมก็บอกว่าโหวตให้ผ่านทุกคนนะ
ไม่มีอะไร
ประเด็นที่สามก็คือให้คะแนนเนี่ยมันใกล้เคียงกันหน่อยนะ
ทุกคน
เท่าๆกันถูกไหมฮะ สามประเด็นนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้แต่ไม่ได้โฟกัสนะฮะเป็นรัฐมนตรีท่านใดบ้างนะครับแต่
โอเคเข้าใจ
ไม่ได้
ก็ใน
เข้าใจ
ลง
ภาพรวมนะในภาพรวม
เข้าใจ เข้าใจ
อ๋อ
ให้ช่วยกันหน่อยโหวตให้ผ่านทุกคนนะ
ครับ
แล้วก็ให้คะแนนเท่าๆกัน
ให้คะแนนแต่ละคนเท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันสักนิดหนึ่งนะ ก็สามประเด็นพูดกันกลมๆไม่ได้เอ่ยชื่อคนถูกไหม
ครับ อันนี้ของ พลเอกประวิตรเนี่ยท่านเป็นคนพูดนะครับ
ห้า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 
ค่ะ
แต่พวกเราก็คือเป็นคนฟัง
ห้าห้า
แล้วมี
นะครับก็ประมาณนี้ฮะ
แล้วมีรับปากตอบอะไรอย่างไรท่านไปไหมคะ
ครับ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
อ้าว
รับฟังเฉยๆรับฟังฝ่ายเดียว
ครับเพราะว่าพวกเราต้องมาประชุมกันอยู่แล้วเลยฮะ
เอ๊ะฟังไปฟังมา
อ๋อ
ในประชุมแบบนั้น
เอ๊ะคุณคฑาเทพฟังไปฟังมาคล้ายๆกับกลุ่ม16เข้าไปรับนโยบายของลุงป้อมใช่ไหมเนี่ย
เราในฐานะที่เราเป็นรัฐบาลร่วมกันนะครับแล้วก็ท่านพลเอกประวิตรนะครับท่านก็ เมื่อผู้ใหญ่เชิญไปเราก็ต้องไปนะครับแต่การโหวตยังไงเนี่ย
ห้า ห้า
พลเอกประวิตรไม่ได้ไปบอกว่า ต้องโหวตหรือไม่โหวตนะครับยังไงนะครับท่านก็บอกพูดไปกลางๆเหมือนผู้ใหญ่พูดแล้วก็คือช่วยๆกัน
ห้า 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 ห้า
นะครับก็ประมาณนี้ฮะ
ห้า
ค่ะ
อ๋อห้าห้า
แต่เราไม่ได้บอกใช่ไหมเราจะโหวตหรือไม่โหวตใครแล้วเราฟังอย่างเดียวแล้วจบเลยไม่ได้รับปากอะไรเลย
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ทีนี
ก็ถือว่าช่วยๆกันนะท่านก็พยายาม
้ โอเค
ให้ช่วยกัน
ที่จะให้ช่วยกันนะ
โอเค โอเค ทีนี้เราได้บอกกับลุงป้อมไหมครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมคุณคฑาเทพเคยให้สัมภาษณ์ว่านายกแก้ปัญหาไม่ผ่าน แกนนำกลุ่ม 16 จะโหวตคว่ำนายกคุณพีรวิทย์แกนนำอีกคนหนึ่งของกลุ่ม 16 ก็บอกว่ากลุ่ม 16 จะโหวตให้แค่ 3 คนไว้วางใจแค่ 3 คนประยุทธ์ประวิตรสุชาตินอกนั้นอาจคว่ำเช่นอนุพงศ์อาจคว่ำดังนี้เป็นต้น วันนั้นเมื่อวานได้บอกกับลุงป้อมไหมครับว่า กลุ่ม 16 มีท่าทีอย่างนี้
ทิศทางไหนยังไง
ไม่มีฮะ
ไม่ได้พูด
ท่านไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยไม่มีฮะ
ไม่ได้ถาม
ท่านไม่ถามด้วย
ไม่มีฮะ ครับท่านก็มีแต่ยิ้มอย่างเดียวฮะไม่มีอะไรฮะ
โอเคห
อ๋อยิ้มอย่าง
ลังจากนั้นเราไปกินข้าวคุยกันที่ร้านเพลินเนี่ยนะฮะเราคุยกัน
ครับ
มติของกลุ่มคืออะไรฮะ
บทสรุปสุดท้ายจบอย่างไร
มติของกลุ่มนี้นะครับประเด็นแรกนะก็คือการโหวตเนี่ยในกลุ่ม 16 เนี่ยต้องเหมือนกันทุกคน
อืม
นะครับไม่มีการแตกแถวใดๆทั้งสิ้น
อืม
ทิศทาง
นะ
อืม
เดียวกัน
อืม
แล้วก็พยายามแล้วก็มาดู รัฐมนตรีรายบุคคลว่าบุคคลใดเนี่ยที่ตอบปัญหาไม่ได้แก้ข้อต่างไม่ได้อันนี้เราต้องคุยกันนะ อย่างเช่นวันที่
อืม
22 อย่างนี้นะครับเราต้องคุยกันแล้วล่ะนะครับมันก็มีการเพิ่มรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งขึ้นมาก็คือเกี่ยวกับปัญหา ของแพงนะน่าจะเป็นของอะไรอ่ะท่านจุรินทร์ป่ะไม่รู้นะครับไม่ใช่
อาจุรินโอเค โอเค
อันนี้น่าจะเข้าข่ายนะครับที่เราต้องคุยกันเมื่อคืนนี้ฮะ
ค่ะหมายถึงกลุ่ม
โอเค
16 ก็มีธงของตัวเองใช่ไหมว่าจะจับตาจับจ้องใครเป็นพิเศษมีรัฐมนตรีอย่างน้อย6คนใช่ไหมคะ
มีแน่นอนฮะมีแน่นอน
เอาเป็นว่าใน 11 คนที่เขาซักฟอกกันนะครับกลุ่ม 16 โฟกัสเป็นพิเศษเนี่ยกี่คนฮะโฟกัสเป็นพิเศษกี่คน
ตอนนี้ ที่ชัดๆนะฮะน่าจะประมาณสัก6 คนนะ
6 คน
6 คน
ครับ
6 คน
ก็เหมือนท่านที่ท่านธีรวิทย์ เคยแจ้งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตามสื่อสารมวลชนครับ
ครับครับ 6 คนรวมคุณจุรินทร์แล้วหรือยังหรือรวมจุรินทร์เป็น
ร
7 ฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
วมคุณจุรินทร์เป็น6ใช่ไหม
รวมจุรินทร์แล้วเป็น 6 นะ
ค่ะ
โอเคโอเคที่ต้องขึ้นบัญชีดำกันไว้เลยเนี่ยอันดับหนึ่งคือใคร
ใช่ครับ
ที่ต้องขึ้นบัญชีดำอันดับหนึ่งคือใครคืออนุพงศ์หรือว่าใครฮะ
อันนี้เรายังไม่ได้คุยกันว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะฮะ
ห้าห้า
ทางมติกลุ่มก็ขอดูว่า
โอเค
รัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยสามารถชี้แจงได้หรือไม่ในข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านนะครับ
โอเค โอเคโอเค โอเคคลิปเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมคุณคฑเทพเคยให้สัมภาษณ์ว่านายกแก้ปัญหาไม่ผ่านกลุ่ม 16 จะโหวตคว่ำนายกลบคลิปไปได้เลยไม่ใช่แล้วถูกต้องไหมฮะไม่ใช่แล้วนะ
อันนี้เราได้ มามีการพูดคุยกันนะครับหารือกันนะครับ
เอามาคุยกันใหม่
นี้กลุ่ม 16เลยมาหารือกันทั้งหมดนะครับในทิศทางการที่จะโหวตนะ
โอเค โอเค
ครับ
คลิปให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมเช่นกันคุณพิรวิทย์ให้สัมภาษณ์ว่ากลุ่ม 16 ยืนยันจะโหวตไว้วางใจแค่ 3 คนประยุทธ์ประวิตรสุชาตินอกนั้นอาจโหวตคว่ำเช่นอนุพงศ์ ก็ลบคลิปไปได้เลย มาตั้งต้นกันใหม่
ใช่ครับ อันนี้เราคือสุดท้ายก็คือเมื่อคืนเนี่ยฮะเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นอัปเดตนะฮะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ว่าเราจะโหวตในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลย
โอเค โอเค ใน 6 คนสุดท้ายเราจะสอยใครหรือไม่อะไรอย่างไรเราจะประเมินกันอีกทีวันที่ 22 กรกฎาคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณนี้ฮะประมาณ22ครับ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลค่ะเลขานุการกลุ่ม 16
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฟังเยอะอย่าฟังมากอย่าเอาเป็นสรณะ
ถึงเวลาก็เปลี่ยน
ย้อนความกลับไปเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม
ค่ะ
คุณคฑาเทพเคยให้สัมภาษณ์ว่านายกแก้ปัญหาไม่ผ่านกลุ่ม 16 จะโหวตคว่ำนายก
โอ้โหแรงมาก
ขณะเดียวกันคฑาเทพก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีไม่ได้หมายความว่าลาออกจากการร่วมรัฐบาลตรรกะก็แปลกๆวันเดียวกัน
จากการ
14 กรกฎาคม 2565 พีรวิทย์
ค่ะ
แกนนำอีกคนกลุ่ม 16 ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ กลุ่ม 16 ยืนยันว่า จะโหวตไว้วางใจให้แค่ 3 คนคือ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและรัฐมนตรีสุชาติส่วนรัฐมนตรีคนอื่นๆเช่นพลเอกอนุพงศ์อาจจะโหวตคว่ำไม่ไว้วางใจ
วันเดียวกันพีรวิทย์ยังบอกอีกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะมีปัญหาคงมีเสียงไว้วางใจครบแต่
แต่รัฐมนตรีคนอื่นๆผมไม่รับประกันอยู่ในข่ายมีความเสี่ยงจะตกเก้าอี้ได้เช่นรัฐมนตรีสันติรัฐมนตรีชัยวุฒิ
เมื่อสักครู่ได้ยินกันแล้วนะฮะคุณคฑาเทพบอกว่าไปลบคลิปเมื่อวันที่
ลืมไปซะ
14 ออกให้หมด
ตั้งต้นใหม่เอาจากวงเมื่อคืนนี้
มาว่ากันใหม่ยึดเอาสิ่งที่คุยกันใหม่เมื่อคืน
แล้วรอวันที่ 22 จะตั้งอีกวงอีกรอบ
ก่อนเมื่อคืนลบคลิปทิ้งได้เลยใครเคยพูดอะไรไว้อย่างไรลบคลิปให้หมด
ลืมไปว่าพูดอะไร หมายถึงลืมไปใช่ไหมว่าเคยพูดอะไรลืมไปซะ อย่าตื่นเต้น
<laughs> พักสักครู่พักสักครู่
พักก่อนช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ